สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะ คือวันนี้แอนอยากจะมาทำวิดีโอที่เกี่ยวกับ Skin Care Routine ของแอนนะคะ แต่ว่าเป็นแบบ Night Time Routine นะคะ อยากจะมาทำแล้วก็อยากจะมาแชร์ลง YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะว่าขั้นตอนแรกแอนจะทำอะไรก่อนนะคะ เริ่มกันเลย อันนี้คือผมที่แบบแห้งแล้วเนาะ ซึ่งแอนอยากจะมัดผมขึ้น แต่ว่ายางรัดผมหายอะทุกคนเพราะแมวอ่ะมันเอาไปมันเอาไปกัดอ่ะ แต่ว่าแอนมีอันนี้นะคะ อันนี้คือเป็นเหมือนไม้บาร์บีคิวอะค่ะ เดี๋ยวแอนจะมาม้วนผมขึ้นนะคะ เพราะว่าขั้นตอนแรกของ Skin care ของเราวันนี้คือแอนจะมาแมสหน้าก่อนเนาะ โอเค ได้ไหม For now นะคะ โอเค กระเซาะกระเซิงมากแต่ไม่เป็นไรนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ คือแอนได้ทำการล้างหน้าแล้วเนาะ ระหว่างที่อาบน้ำก็ต้องล้างหน้าปะวะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเช็ดหน้านะคะ ด้วยตัวนี้เลย เอส เค ทู treatment lotion นะคะ เป็นเหมือนโทนเนอร์นะ เราใช้สำลีแผ่นนะคะ คือปกติแล้วแอนใช้ไม่เยอะนะคะ อันนี้เป็นสำลี สองสามหยดพอ เพราะว่าเปลือง นี่นะ แล้วก็เช็ดไปเลย ปกติแล้วแอนเช็ดขึ้นนะคะ ตามรูขุมขนปะ เอาจริงก็เช็ดตามสัญชาตญาณแหละ เอาจริง คือคออ่ะ เราก็อย่าลืมนะเพื่อนๆ คือต้องเช็ดขึ้นนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เช็ดหน้าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปที่แอนขาดไม่ได้เลยอะ ถ้าสมมติว่า เอ่อ ถ้าเราลืมอะ เราก็คิดว่ามันไม่ใช่ปัญหา กลางคืนแอนจะใช้ตัวน้ำตบด้วย อันนี้เป็น Moistfull ของ Etude นะคะ สองสามหยดพอนะ โอเค ด้วยความที่มันเยิ้มนะ แอนก็เลยคิดว่าใช้กลางคืนดีกว่า สำหรับกลางวันชอบใช้อะไรที่มันซึมเข้ากับผิวได้เร็วกว่านี้นะคะ คอด้วยนะทุกคนอย่าลืมคอนะคะ คือใช้การแพทลงไปนะคะ หลังจากลงน้ำตบเสร็จ แอนลืมแมสหน้าทุกคนที่จริงอ่ะ แอนจะแมสหน้าหลังจากที่แบบเช็ดโทนเนอร์นะ แต่คือลืมไง แต่ไม่เป็นไรนะคะ คือไอ้ตัวแผ่นแมสอาจจะใช้หลังลงน้ำตบแล้วหรือว่าใช้ก่อนน้ำตบได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหา คือเป็นรูป เป็นรูปตัวแบบตัว otter อะทุกคน น่ารัก ปกติแล้วเวลาแอนมาสหน้าด้วยแบบ sheet mask อย่างเงี้ย แอนจะชอบทิ้งไว้สัก สิบห้า นาทีนะ แต่อันนี้แอนจะทิ้งไว้แค่ สิบ นาทีพอค่ะ คือมันเยอะมากเลยดูดิ ได้มาแล้วนะคะ จะโปะลงไปเลย อืม คือมันน่ารักมากเลยอะทุกคน โอ้ย จมูกหาย โอเค ส่วนที่เหลือเราก็มาโปะตรงคอด้วยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งเวลาสัก สิบ นาทีนะคะ โอเค ครบสิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะออกแล้วเนาะ ทิ้งไป แล้วก็นวดให้มันเข้าไปกับหน้านะคะ ปกติแล้วอ่ะแอนจะรอให้มันซึมไปกับหน้าเลยนะ แต่ว่าวันนี้จะขอซับออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลง Skin care แล้วเนาะ ชุ่มชื้นมาก กลิ่นหอม โอเค โอเค คอด้วย ส่วนอันต่อไป แอนจะมาลงตัวที่ช่วยในการลบเลือนรอยสิวนะคะ จุดด่างดำต่างๆ หรือว่าสิวต่างๆ แอนใช้ตัวนี้มันนานมาก แล้วก็คืออยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ซึ่งก็คือตัวนี้เลย Hiruscar นะคะ เวลาไปซื้อมันจะมีสองตัวนะ ตัวนี้จะเป็น Post Acne นะคะ แล้วก็ไอตัวแปะสิวอีกตัวหนึ่งที่แอนเพิ่งจะค้นพบนะ ก็คือของตัวนี้เลย Promed โอเค แอนก็จะมาใช้แค่ไอตัว Hiruscar ตัวนี้นะคะ นี่นี่ คือเราใช้ไม่เยอะเลยนะ ใช้น้อยมาก แค่นี้เอง ส่วนเซรั่มนะคะ แอนใช้อยู่สองตัว ซึ่งซื้อมาใหม่เลยก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่คือ Eucerin um, Even Pigment นะคะ แต่คือที่แบบ all time favorite เลยเลยก็คือตัวนี้ Estee Lauder วันนี้เราจะใช้สองตัวเลยนะคะ ซึ่งแอนจะลง Estee Lauder ก่อน เพราะว่า Estee Lauder มันเหลวนะคะ คือใช้กระปุกที่น่าจะสามสีแล้วอะใช้ไม่เยอะนะคะ แค่นี้เอง แล้วก็ นวดลงไป ต่อไปเราจะมาลงตัว Eucerin นะคะ แอนใช้มาแค่แบบ สองสามวันเองอะ แต่ก็ แต่เราก็ชอบกลิ่นนะคะ โอเค เดี๋ยวลงไปเลยนะคะ เราต้องผสมให้เข้ากันก่อนนะ ก็ แพทลงไปบนหน้านะคะ บีบมาค่อนข้างจะเยอะเลยอะเมื่อกี้ เหนียวเลยอะ โอเค ต่อไป แอนจะลง eye cream ก่อนนะคะ eye cream แอนใช้เป็นของ Kiehl's ตัวนี้ Powerful Wrinkle Reducing Eye Cream ปกติแล้วแอนอาจจะชอบควักออกมานิดนึง แล้วจะชอบ warm บน หลังมือก่อน เพราะเรารู้สึกว่ามันข้นมาก ก็คือต้อง warm ให้มันแตกตัวก่อนนิดนึง ใช้นิ้วนางในการ tap ลงไปนะคะ บนหน้า เอ้ยบนใต้ตานะคะ อย่าลืมเปลือกตาด้วยนะคะ โอเค อีกฝั่งหนึ่ง tap มันลงไปนะคะ โอเค ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายของวันนี้ก็คือ moisturizer ขาดไม่ได้เลย moisturizer ยังไงก็ต้องลงนะคะ เพราะแอนเป็นคนผิวแห้งนะ แอนใช้ของตัวนี้ค่ะ um, Drunk Elephant เห็นปะบีบขึ้นมานิดนึง ป้ายขึ้นมา warm บนฝ่ามือลงไป โอเค เดี๋ยวขอเอาไม้ออกปึ้ง ก่อนที่เราจะไปนอนนะคะ อย่าลืมทาลิปมันเนาะ ให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะสำหรับ Skin Care Routine ของแอนในคืนนี้นะ อันนี้เป็น night time routine นะคะ ที่จริงแล้วอะตอนเช้าแอนก็ใช้อะไรแบบคล้ายๆกันนะคะ คือหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับวิดีโอนี้นะคะ แอนตั้งใจทำมากๆ กว่าจะเซตไฟเสร็จจะไล่แมวเสร็จนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับ channel ของแอนด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูวิดีโอนี้แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน good night ค่ะ